ไทโขงวันนี้มาฮอดสวนหมากเงาะของแม่ยุ้ยทางบ้านวังมนครับ พอดีเจ้าของเพิ่น เจ้าของสวนเพิ่นเฒ่าแก่ใหญ่เด้นี่ ก็เลยพ้อกันพอดีกับไทโขงวันนี้ครับ ขออนุญาตสอบถามไปจังใดมาจังใดค่อยมาปลูกสวนหมากเงาะสวนหมากทุเรียนทางบ้านวังมนครับ สภาพดินฟ้าอากาศเฮา ทำเลคือสวยคืองามบักแท้ จักไร่ครับทั้งเบิด
ประมาณ 25 ไร่นะครับ
25 ไร่ประมาณจักต้นครับ
200 กว่า 200
200 กว่าต้นปลูกมาจักปีแล้วครับ
200 กว่าต้น
ค่อยได้ผลนี่
9 ปีครับ 9 ปีนี่แหละครับ
โอ้ 9 ปีได้ผลเนาะ
ครับ
9 ปีได้ผล เริ่มเก็บได้ปีใดครับ ปีที่ 3 ที่ 4 จักปีเป็นหมาก หมากเงาะ
เริ่มแต่ 7 ปีไปครับ
โอ้ เริ่มแต่ 7 ปี
3 4 ปี 5 ปีแล้วล่ะได้เก็บอยู่
อ๋อ ครับ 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 ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
โอ้ 4 5 ปี
ครับ
200 กว่าต้น
ครับ
ต้นหนึ่งทำรายได้ประมาณจักบาทครับ ต่อปี
ประมาณ 200 กว่าโล 100 กว่าโล
โอ้ ระหว่างปลูกหมากเงาะกับปลูกหมากทุเรียนกับปลูกยางพาราอันใดดีกว่ากัน สามอย่างนี่ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ดีมันก็ได้ทุกอย่างอยู่กับมันก็
หรือว่าดีคนละแบบ
ดีคนละแบบครับ
แม่นบ่
มันละปีหนึ่งก็ได้ทีหนึ่งหั่นล่ะทุเรียน
อ๋อ ครับ
แต่ที่จริงแล้วทุเรียนกับบักเงาะนี่ อายุก็ส่ำกัน 7-8 ปีก็ได้รับผลบักทุเรียน
โอ้
ครับ กับบักเงาะนี่
ครับ ครับ
คันผู้ใดปลูกบักเงาะกับปลูกทุเรียนนี่ คันที่จริงแล้วก็ปลูกทุเรียนดีกว่า ราคามันดีกว่ากัน
อ๋อ ปลูกบักทุเรียนดีกว่า
ครับ
ดีกว่าบักเงาะ
ดีกว่าบักเงาะ
โอ้ แต่ว่าเฮาได้ปลูกบักเงาะแล้วเฮาก็ต้อง
เออ ครับ ผมเฮ็ดสับบักเงาะไปซื่อๆนี่ครับ ทุเรียน
อ๋อ เป้าหมายคือสวนบักทุเรียนเนาะ แต่บักเงาะเฮ็ดสับสวน
บ่ เป้าหมายคือสวนเงาะ
อ๋อ
ผมเอาทุเรียนสับ
สับไปซื่อ จักต้นครับ บักทุเรียนมีจักต้นเดียวนี้
บ่หลายดอกครับ ประมาณ 40-50 ต้นนี่แหละ
ประมาณ 40-50 ต้น เป็นหมากเป็นผลแล้วบ่ครับ ได้ขายแล้วบ่
ได้แล้วครับ ได้ขายชุดหนึ่งแล้ว เหลือชุดที่สอง
โอ้ ยังบ่ได้ ยัง
เหลือชุดที่สอง
เหลือชุดสองเนาะ
ครับ ครับ
คาดว่าจะขยายเพิ่มอีกบ่ครับ บักทุเรียนเฮา
ก็จะสับไปอยู่ครับ สิขยายอยู่ ต่อไปลางเทื่อก็สิลาออกเลยแหละครับ มัน
โอ้โห ครับ เอา ชื่อหยังครับ ชื่อ
นายอุทัยครับ
นายอุทัย
ครับ
เป็นเจ้าของสวนแม่ ครับ แม่มุ้ยเนาะ
ครับ แม่ยุ้ย
แม่ยุ้ย แม่ยุ้ยทางบ้านวังมน
ครับ
ตำบล
ตำบลบ้านม่วง
ตำบลบ้านม่วง อำเภอ
อำเภอสังคม
จังหวัด
จังหวัดหนองคาย
ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับ ครับ ครับ